มาครับ กลับมาลุยกันต่อนะฮะในศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่กำลังจะเตะสุดสัปดาห์นี้นะครับ โอ้โห สุดสัปดาห์นี้จะบอกว่ามีคู่ที่น่าสนใจเยอะมากเลยนะครับหลาย
ดุเดือด
ๆ คู่เนี่ยน่าจะเป็นช่วงตัดสินโค้งสำคัญนะฮะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเรามาพูดถึงผมใช้คำว่าเป็นบิ๊กแมตช์ก็ได้นะ ก็คือแอสตันวิลล่าเนี่ยต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับ นี่คือ 2 ทีมที่ฟอร์มกำลังอยู่ในช่วงร้อนแรงเลยนะ
ร้อนแรง
ใช่นะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ซะก่อนนะครับ แอร์แคเรียร์ NEW GEN ทนทานคุ้มค่าเพื่อคนเจนใหม่นะฮะใครที่กำลังมองหาแอร์ที่ทั้งทนและคุ้มนะครับ แล้วก็ในราคาที่ต้องบอกว่าสามารถเอื้อมถึงได้อย่างใช่ง่ายดายเลยนะครับ
ย่อมเยา
ก็ขอฝาก แอร์แคเรียร์ NEW GEN ไว้ด้วยนะครับอ่ะเรามาอัปเดตสถานการณ์นักเตะของทั้ง 2 ทีมกันก่อนละกันนะครับ จากรายงานของ Who Score นะฮะ ฝั่งของ แอสตันวิลล่าเนี่ยนักเตะพวกเขาพร้อมหมดเลยนะครับ พร้อมให้เป็นทางเลือกของอูไนเอมิลี่หมดเลยนะ ส่วนฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ย พวกเขาจะไม่มีทางด้านของจามาลลัสเซลนะครับสเวนบอตแมนแล้วก็ลุยส์ฮอลที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะ แต่ก็ไม่ใช่ตัวหลักเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับสเวนบอตแมนก็มามาหายหายนะฮะ ส่วนคาดการณ์ 11 ตัวจริงเนี่ย เจ้าบ้านนะครับวิลล่ามาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นเอมี่มาติเนส แนวรับเนี่ยมีลูกาดีน ปอลตอเรส คอนซาแล้วก็แมตตี้แคสนะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นเตเลมันกับคามาล่านะฮะ แนวรุกมีแรดฟอร์ด อาเซนซิโอนะครับ มอร์แกนโรเจอร์ แล้วก็หน้าเป้าเป็นทางด้านของโอลี่วัตกินนะฮะ
ส่วนฝั่งผู้เยือนอย่างนิวคาสเซิลเนี่ยวันนี้มาในระบบ 4-3-3 นะผู้รักษาประตูออกสตาร์ทพลังของนิกโป๊ปนะ4แนวรับทิปเปียฟาเบียนแชร์แดนเบิร์นและก็ลิฟฟาเมนโต3แดนกลางเนี่ยบูโน่กิมาไลโตนาลี่และก็โจลิงตัน3แนวรุกจาคอบเมอร์ฟี่อีซากและทางด้านของฮาวิบาร์
ก็เท่าที่ดูเนี่ยยังไงทั้ง 2 ทีมก็น่าจะต้องจัดเซตที่ดีที่สุดนะครับ
ใส่ให้สุด
ใช่ แล้วก็ทางด้านของคู่นี้เนี่ย พวกเขามีพื้นที่ใช้คำว่าผมใช้คำว่ายังลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วกันนะ ไม่ใช่แค่ยุโรปนะ เพราะว่าโอเค สถานการณ์ของนิวคาสเซิลเนี่ย ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 3 ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับนำฟอเรสต์อยู่ 2 แต้มนำซิตี้อยู่ 4 แต้ม ก็ถือว่าช่วงหลังเนี่ยผลงานดีมากก็เลยกระเถิบขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ส่วนวิลล่าเองเนี่ยพวกเขาอยู่อันดับที่ 7 นะครับ ด้วยการที่ว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยจากอังกฤษเนี่ยซีซั่นหน้านะครับได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 5 ทีม เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้วิลล่าจะอยู่อันดับ 7 ก็ตามนะครับ แต่ว่าอันดับเท่ากับแต้มเท่ากับเชลซีที่อยู่อันดับ 6 รวมไปถึงตามหลังแมนซิตี้ที่อยู่อันดับ 5 เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตามหลังฟอเรสต์เนี่ยก็ไม่มากไม่มายนะครับ 3 แต้มเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะฮะมันมีโอกาส เพราะฉะนั้นเนี่ยแมตช์นี้ยังไงทั้ง 2 ทีมก็ต้องเน้นแน่นอนนะครับมาดูสถิติในการเจอกันของทั้ง 2 ทีมซะหน่อยนะครับ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับ เอาเราตัดแมตช์กระชับมิตรออกไปนะครับ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันแมตช์อย่างเป็นทางการเนี่ยแอสตันวิลล่าชนะ 1 นะครับนิวคาสเซิลชนะ 4 โดยรวมก็ถือว่านิวคาสเซิลเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าชัดเจนเลยนะ ก็นัดแรกที่เจอกันเนี่ยเป็นนิวคาสเซิลเปิดบ้านถล่มไปก่อนนะครับ3-0 นะก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลในบ้านนี้แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ
<chuckles> ของจริง
ใช่ ส่วนวิลล่าเนี่ยถ้าหากว่าจะเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลได้นะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2022-23 นะครับก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันเปิดบ้านเอาชนะไปได้3-0นะครับแมตช์นี้น่าสนใจมากนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูฟอร์มการเล่นของแอสตันวิลล่ากันสักหน่อยนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยวิลล่าก็ทำผลงานได้ดีนะเก็บผลชัยชนะมาได้ต่อเนื่องรัวๆเลย7นัดนะครับที่พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้รัวๆก่อนที่จะไปสะดุดแพ้ให้กับทางด้านของ PSG ที่บ้าน PSG ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนั่นก็เป็นแมตช์ที่ต้องบอกว่าน่าเสียดายนะสามารถขึ้นนำได้ก่อนแต่ก็มาโดนลูกยิงสุดสวยของฝั่ง PSG ไปนะครับแล้วก็2นัดล่าสุดเนี่ยก็คือเอาชนะเซาแธมป์ตันไปด้วยสกอร์0-3นะครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยก็สามารถเอาชนะ PSG ได้นะด้วยการเปิดวิลล่าพาร์ค
แต่ไม่พอ
ใช่เอาชนะไปด้วย3-2แต่ว่าสุดท้ายมันไม่เพียงพอนะฮะโดยรวมเนี่ยฟอร์มมันดีอ่ะคือวิลล่าฟอร์มมันดีอยู่แล้วมันไปพลาดแบบนัดสำคัญนะครับก็เลยทำให้แบบรู้สึกว่าโมเมนตัมมันแกว่งเพราะว่า
ใช่ <chuckles> น่าเสียดายอืม
มันแบบว่ากำลังจะมาดีๆเรื่อยๆนะครับอ่ะส่วนฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยถ้าพูดถึงแค่นัดที่ชนะนะครับณตอนนี้เนี่ยพวกเขาชนะมา6เกมติดแล้วนะครับแล้วก็ 2นัดล่าสุดเนี่ยคือใช้คำว่าถล่มทลายได้เลยนะครับเปิดบ้านถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป4-1 ก่อนที่จะนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านถล่มคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์5-0นะครับก็อย่างที่บอกด้วยผลงานที่แบบชนะมาติดๆแบบนี้เนี่ยส่งผลให้พวกเขาเนี่ยถีบตัวเองขึ้นมาอยู่อันดับ3ของตารางพรีเมียร์ลีกได้นะครับมี1เกมนะครับ1ใน6เกมเนี่ยก็คือนัดชิงชนะเลิศด้วยการเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้นะในนัดชิงคาราบาวคัพนะครับเพราะฉะนั้นโมเมนตัมของนิวคาสเซิลเนี่ยใช้คำว่า
โอ้โห <chuckles> มาแรงมากๆ
มาไม่หยุดเลยนะครับดีมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ผมมองว่าเดือดแน่ๆอ่ะรูปเกมโดยรวมคิดว่าไงบ้าง
ก็รูปเกมโดยรวมผมว่าเกมเนี้ยน่าจะเป็นเกมที่ตึงและผมว่าสนุกทั้งคู่เพราะด้วยความที่ทั้งสองทีมเนี่ยต้องการ3แต้มมากๆเพื่อพื้นที่ยุโรปเพราะว่าถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งสะดุดหรือเสมอขึ้นมาด้วยเนี่ยมันเป็นการแบบว่าตัดแต้มกันเองและทีมข้างหลังอย่างที่ปูนบอกเนี่ยโอ้โหอันดับ6อันดับ7อันดับ8เนี่ยเขาพร้อมแซงหรือปาดขึ้นมา
อืม อืม
เยอะมากซึ่งส่วนตัวจากความร้อนแรงขนาดทั้งสองคู่นะเลือกยากมากผมรู้สึกว่าเลือกยากมากมันแบบใครจะชนะมันก็มีสิทธิ์อ่ะมันออกได้ทั้งสองแบบเลยอ่ะ
ใช่
ซึ่งส่วนตัวมองว่าอ่ะจบเสมอไปก่อนสัก2-2แบบสุดมันอ่ะตัดสินยากมากว่าใครชนะมันฟอร์มมันดีทั้งคู่จริงๆอ่ะ
อืม คือผมก็เห็นด้วยนะว่ามันแบบมันสามารถออกหน้าไหนก็ได้อะแล้วก็ด้วยการที่ว่าวิลล่าเองเนี่ยอูไนเอเมรี่ก็มีการเล่นที่ยืดหยุ่นนะครับใช่รวมไปถึงนิวคาสเซิลเนี่ยผมว่าตอนนี้พวกเขาอะมีความมั่นใจสูงมากแนวรุกทำได้ดีแนวรับทำได้ยอดเยี่ยมนะครับสิ่งที่อยากจะเห็นจริงๆในเกมนี้เลยก็คือวิธีการเล่นของทั้ง2ทีมแหละนิวคาสเซิลมาเล่นนอกบ้านแล้วเจอกับทีมใหญ่เนี่ยอาจจะใช้คำว่าเล่นรัดกุมมากขึ้นเน้นแบบแพ็คตรงกลางให้แน่นแล้วก็อาศัยการโต้กลับให้ไวนะครับคือทั้ง2ทีมเนี่ยเราดูมาเนี่ยยอมรับเลยหนึ่งอย่างนะครับคือความขยันทั้ง2ทีมแม่งมีความขยันหมดเลย
เนี่ยครับ นักเตะวิ่งกันแบบสุดใจอ่ะ
ใช่ อย่างเกมแมนยูอย่างเงี้ยที่นิวคาสเซิลถล่มไปได้เนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยว่าไอการขยันของนิวคาสเซิลทำให้แมนยูเล่นไม่ออก วิ่งบี้วิ่งกดดันหนัก
อืม
แล้วก็ในเกมลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลก็ทำแบบนั้น วิลล่าเนี่ยเราอาจจะตามดูน้อยกว่า แต่ว่าวิลล่าเกมที่ล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะเปแอสเชมาได้เนี่ยไอ้นั่นก็วิ่งขยัน
เล่นสุดจริงๆอืม
ใช่แม้จะครองบอลน้อยกว่า แต่คือแบบก็พยายามทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าความขยันมาเจอกันเนี่ยวิ่งใส่กันเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่จังหวะความผิดพลาด ดักความผิดพลาดเลยนะครับ
อืม
แล้วก็แนวรุกของทั้งคู่ก็พร้อมลงโทษความผิดพลาดเหมือนกันนะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องกังวลหน่อยเลยก็คือ ผมกลับรู้สึกว่าถ้าเรื่องเกมรับนะครับ อาจจะชอบทางฝั่งของนิวคาสเซิลมากกว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยเสียประตูมาก็เยอะ แต่ว่าเก็บ clean sheet มาก็เยอะ แต่ตอนเก็บ clean sheet เนี่ยก็จะแบบเบรนท์ฟอร์ดคลับบรูชหรือแม้กระทั่งแบบคือมันตอบยากอะ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ดูเกมวิลล่ามาตลอด อันนี้ต้องพูดกันตามตรงนะ แต่ว่าเกมที่เจอกับปารีสเนี่ย มันก็แบบเสียง่ายไปหน่อยอะ่ะ ก็ต้องยอมรับด้วยว่าทางปารีสเองเขาก็ยิงได้สุดยอดนะ
อืม
แต่ว่าถ้ามันขันเกมรับให้แน่นกว่านี้หน่อย หรือว่าอะลูกที่โดนนำก่อนที่วิลล่าปาร์คเนี่ยอาจจะแบบเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดระหว่างแนวรับกับผู้รักษาประตูด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องรอดูแต่ว่าเกมนี้ผมคิดว่าถ้าถามว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะชนะเนี่ย ผมว่าอาจจะเป็นนิวคาสเซิลเนื่องด้วยผมก็คงต้องรอดูในเกมคือสภาพจิตใจนักเตะเราไม่รู้นะ อันนี้คือมโนฟุ้งเลยนะ ผมว่า <laughs> วิลล่าเนี่ยต้องรอดูว่านักเตะจะเป๋จากการตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่านิวคาสเซิลเนี่ยเครื่องเขามันกำลังอยู่ในช่วงแบบ
กำลังมา
เดือดผุดๆเลยนะถ้าฟันธงว่าใครจะชนะเนี่ยก็อาจจะไปทางนิวคาสเซิลมากกว่านะฮะอ่ะประมาณนี้หากเราผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็แฟนๆทั้ง2ทีมนะครับ คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ